เมื่อวันที่ 22 และ 23 ตุลาคม 2568 ณ ลานกิจกรรมชั้น 1 ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพระราม 9 อาจารย์ดร.ธันนิชาทองอยู่ ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในฐานะหัวหน้าหน่วยบ่มเพาะ AI Innovator มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี นำทีมนวัตกรปัญญาประดิษฐ์ที่ได้รับคัดเลือกจากคณะกรรมการในโครงการ Super AI Engineer Season 5 ได้แก่ทีม Secret และทีม Image Processing เป็นตัวแทนหน่วยบ่มเพาะ AI Innovator มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เข้าร่วมในการจัดนิทรรศการแสดงผลงานนวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์ พร้อมรับมอบโล่รางวัล ทีมนวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์ยอดเยี่ยม เกียรติบัตรทีมนวัตกรปัญญาประดิษฐ์ และรับมอบใบประกาศเกียรติคุณในฐานะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีเป็นหน่วยงานที่ขับเคลื่อนช่วยเหลือและสนับสนุนในโครงการพัฒนากำลังคนสมรรถนะสูง ด้านปัญญาประดิษฐ์ ภายใต้งาน Super AI Engineer International AI Exhibition ครั้งที่ 5 AI Innovator AI Engineer AI Researcher ภายใต้ทีมงานเฉลิมฉลองครบรอบ 5 ปี โครงการ Super AI Engineer และครบรอบ 10 ปี สมาคมปัญญาประดิษฐ์ประเทศไทย ซึ่งจัดโดยสมาคมปัญญาประดิษฐ์ประเทศไทย โดยมีคุณสุภมาศอิสระภักดี รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานพิธีเปิด